สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมหนุ่มอีสานใต้หาอยู่หากินนะครับ วันนี้ก็ออกมาหาผึ้งหามิ้มอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ออกมาจะเที่ยงแล้วครับ วันนี้ เดินหาแถวโน่นแล้วครับ ไม่มี มาเจออยู่ในต้นนี้หนึ่งรังครับ อากาศร้อนเหมือนเดิมครับวันนี้ อู้ สุดยอดเลยครับ เมษาเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูมิ้มกันครับ นี่ครับ อยู่ปลายนิ้วผมนี่แหละครับ ไม่รู้ในกล้องมันเห็นไหม เดี๋ยวผมจะปีนไปเป่าควันดูก่อนนะครับ ถ้ามีหัวน้ำผมก็จะเอานะครับ แล้วก็ถ้ารังสวยหัวน้ำน้อย ผมก็เอาเหมือนเดิมครับ นอกจากไม่มีหัวน้ำจริงๆครับ ผมจะไม่เอา โอเคครับ รอชมสักครู่ครับ ครับผม รังแรกก็สวยเลยครับ หัวน้ำหวานเต็ม รังขาวสวย ครับผม ก็ ความสูงก็ปกติครับ 4 เมตร 5 เมตร มันๆครับ รังแรกครับผม รอชมข้างล่างนะครับ ขอเวลาตัดสักครู่ ครับผม รังแรกลงตะกร้าเรียบร้อยแล้วครับ อากาศร้อนครับ ต้องปิดดีๆเลยครับ บังไว้ดีๆ นี่ครับ ตัวนี้เมื่อกี้ เดี๋ยวจะไปต่อครับ เดี๋ยวเลาะดูแถวๆนี้ก่อนครับ ถ้าไม่มีค่อยย้ายหมายหาครับผม ครับผม มาเจออีกแล้วครับหนึ่งรัง นี่ครับ ปลายนิ้วครับ โอ้กว่าจะเจอแต่ละรังนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆเลยครับ ขี่รถเป็น20 โลแล้วครับเนี่ยวนไปวนมาเนี่ย ครับ มอไซค์ โอเคครับ พุ่มนี้ก็น่าจะมีแค่รังเดียว อุ้ย โอ้โห พี่น้อง เจออีกหนึ่งรังครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ สองรังเลยครับ มันมองข้างนอก มองจากข้างนอกไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง จะมองยังไงเห็น โอ้โห รังนี้ใหญ่มากครับพี่น้อง โอ้โห รังนี้ นี่ครับ กลางจอเลยครับ นี่ครับ ปลายนิ้วผมนี่ครับ อย่างใหญ่เลยครับพี่น้องครับ รังแบบนี้เก๋อยู่แล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูรังแรกครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ย โอเคครับ รอชมสักครู่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ หัวน้ำเต็ม อันนี้รังแรกนะครับ รังที่สองอยู่ข้างหลังผม โอเคครับ ตัดรังแรกลงก่อนครับ พุ่มเดียวนะครับ มีสองรัง ครับผม รอชมข้างล่างครับ ครับผม รังที่สองลงตะกร้าเรียบร้อยครับ ที่เอาเมื่อกี้นะครับ เหลือรังที่สามครับ อยู่ข้างบน ครับผม เอารังที่สามกันเลยครับ นี่ครับ รังที่สองในพุ่มนี้นะครับ และเป็นรังที่สามของวันนี้ รังตัวนี้น่าจะแก่ครับ หัวน้ำหวานน่าจะได้อยู่ ยังไม่เห็นเต็มที่ครับ หัวน้ำหวานกำลังลนควันอยู่ โอ้ สุดยอดเลยครับวันนี้ พุ่มหนึ่งมีสองรังนี่ก็โอเคแล้วครับ แต่รังใหญ่ๆ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม โอเคครับ โอเคครับ รังนี้ผมไม่เอานะครับ น้ำหวานไม่มีเลยครับ เหมือนผึ้งกำลังจะร้างครับ โอเคครับ ไปต่อครับ ครับผม มาเจออีกหนึ่งรังครับ เนี่ยครับ อยู่ปลายนิ้ว น่าจะผึ้งใหม่ครับตัวนี้ น้ำหวานยังไม่อูมเท่าไหร่ ปล่อยครับรังนี้ โอเคครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ ต้องพอแค่นี้แหละครับ อากาศร้อนมากครับ ได้มิ้มมาสองรัง ไอ้รังที่สองที่เห็นพุ่มนั้นนะครับ ไม่มีหัวน้ำ โอ้ อากาศร้อนมากครับวันนี้ ที่โคราชเนี่ย ร้อนจริงๆ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกท่านทั้งผู้ติดตามแล้วก็ ผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามและเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ